ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับโรงเรียนเซนต์ยอแซฟกาฬสินธุ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคณะกรรมการทุกท่าน และเพื่อนๆทุกๆวง พวกเราวง SJK Band มาจากโรงเรียนเซนต์ยอแซฟกาฬสินธุ์วันนี้พวกเรามากับสองบทเพลง เพลงแรกมีชื่อว่า ชาวนากับงูเห่า ของพี่ๆวงควาย และเพลงที่สอง หมอกหรือควันของพี่เบิร์ดธงชัย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปฟังเพลงแรกของพวกเรากันเลยนะคะ
คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรัก เป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่าง แต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายกลับต้องตายด้วยพิษงู ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆยิ่งยอมทุกสิ่งให้เธอทิ้งไป ฉันขอแค่เพียงให้เวลาหน่อยได้ไหม อยากเล่านิทานให้ฟัง
ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย สงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร
คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายกลับต้องตายด้วยพิษงู นิทานมันบอกให้ยอมรับความจริง ว่ามีบางสิ่งไม่ควรไว้ใจ อะไรบางอย่างจะทำดีสักแค่ไหน ไม่เชื่อไม่รักไม่จริง คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายกลับต้องตายด้วยพิษงู มารู้จักสมาชิกในวงกันก่อนนะคะ คนแรกโน้ตมือเบสค่ะ น้องไดมอนด์มือคีย์บอร์ดค่ะ มือกีตาร์สองคนของเรานะคะ พีมและฟ้าค่ะ น้องออมมือกลองค่ะ หนูแพรวานักร้องนำค่ะ
และหนูลูกแก้วนักร้องนำค่ะ
คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายกลับต้องตาย คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายกลับต้องตายด้วยพิษงู
เพลงสุดท้ายของพวกเราวันนี้แล้วนะคะ ขอดูให้สวยของทุกๆคนเลยได้ไหมคะ ขอดูมือหน่อยค่ะ ช่าง มาหมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจดู อยากจะจำดู ว่าจะเป็นอย่างหมอกหรือควัน หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสงจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไปถึงจะบางเบาถ้าเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นฉันบอกเขา และบางครั้งเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นช่างไม่มั่นใจ ว่าถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ เพราะกลัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา โซโล่ ขอเสียงให้มือกีตาร์หน่อยค่ะ
เธอเป็นยังไงฉันอยากรู้บางครั้งฉันดูไม่ออกเธอรักฉันจริงหรือแค่มาหลอกมาหยอกให้หลงไหลบางครั้งสดีนั้นไปเป็นปีทำไมเธอเริ่มเป็นไปไม่รักไม่ให้ไม่ใส่ไม่ใจไม่มาดูแลกันเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวนี้ห่างเหินเกินไปเธอรู้ไหมฉันแอบเสียใจแต่เก็บเอาไว้ไม่อยากคิด บ้างแบบนั้นบางก็สงสัยบางก็อยากถามทำไมถึงทำร้ายกันสรุปเธอเป็นหมอกหรือเธอเป็นควันฉันให้รู้สักทีงามและจำเยือกเย็น แสนจะอยากสบายไม่อยากเช้า จะเป็นควันไฟถึงจะบางเบาเข้าในตาเราหวังว่าจะไม่เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจบางทีจะเป็นฉันมองเขาและบางการจะเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นจะไม่พอใจ เพราะที่ฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ซ่อนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ซ่อนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา จะถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ โรงเรียนเซนต์ยอแซฟกาฬสินธุ์ ถ้าใครได้ติดตามในช่วงรอบประถมศึกษาจะเห็นว่ามีเป็นรุ่นจิ๋วมาแล้วนะคะ รอบนี้ก็คือเป็นไซส์ใหญ่นะคะมาร่วมในการประกวดในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขอเรียนเชิญน้องๆนะคะมาบริเวณด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวให้แนะนำตนเองกันก่อนนะคะ ชื่อเสียงเรียงนามนะเรียนอยู่ชั้นไหนอายุเท่าไหร่กันแล้วนะคะ ยังมีแบบว่าดนตรีด้วยหัวใจอยู่ <laughs> อ่ะเริ่มเลยค่ะฝั่งด้านนี้เลย
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายพชรพลชาภูมิ อยู่ชั้นม.3/1 ครับ
เล่นเป็นเครื่องดนตรีอะไรครับ
เบสครับ
มือเบสของเราต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายคุณาพัฒน์ครับ อยู่ป.6/4 ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเกศสุดาพรวงม่วงค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
เสียงใสเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิรินภาอินทิสอนค่ะ อยู่ม.3/1 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปันธิตาถาวรสวัสดิ์อยู่ชั้นป.6/1 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยาพรแสนสิทธิ์อยู่ชั้นม.3/1 ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไอรินพลบุตร อยู่ชั้นม.1 ค่ะ
อยู่ชั้นม.1 นะคะเอาเลยค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆได้มาฟังนะคะข้อเสนอแนะความคิดเห็นจากทางคณะกรรมการของเรานะคะขอเรียนเชิญ คุณกำพรประชุมวันนะคะหัวหน้าสาขาวิชาดนตรีศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนมเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับน้อง SJK Band ใช่ไหมครับ โอ้โหสนุกมากเลยอร่อยมากเลยนะครับมาจากเหมือนกับน้องๆเมื่อเช้าเลยใช่ไหมฮะ น้องมาจากที่เดียวกันเนาะ หลายๆอย่างนะครับทีนี้อาจารย์ก็อยากจะคอมเมนต์ให้มันดูมีประโยชน์กับในการพัฒนาวงต่อไปเนาะเนื่องจากว่าเรา performance ค่อนข้างดีนะครับทีเนี้ย อาจจะเป็นด้วยเวลาที่เราไม่สามารถที่จะ sound check แล้วก็ balance หน้าเวทีได้ถูกไหมครับมันก็จะมีตัวนั้นล้นบ้างตัวนี้ลงบ้างนะครับแต่ต้องชื่นชม2คนหลักก่อนนะครับน้องมือกลองตีได้อร่อยมากเลยนะครับ เก่งมากลูกขนาดตัวเองหลุดยังไม่กล้ายิ้มให้ตัวเองเลย อาจารย์แอบเห็นว่าเรายิ้มใส่ตัวเองอยู่นะฮะ น้องมือคีย์บอร์ดครับ เก่งมากเลยนะครับเป็นคนเดียวนะฮะที่เราเห็นเนาะวันนี้ที่มี dynamic ในการเล่นนะครับในการเล่นเป็นสิ่งที่หายากมากๆเลยนะครับส่วน ในส่วนต่อไปอาจารย์อาจจะขอแบบเป็นข้อเสนอแนะเนาะอาจจะเป็นมุมมองในมุมของกรรมการที่นั่งฟังตรงนี้นะครับอย่างเช่นเหมือนเราเริ่มต้นเพลงอะไรอย่างเงี้ยฮะต้นเพลงในส่วนของประสานแรกอะ ประสานแรกเราอาจจะตกใจเสียงไมค์ตัวเองไหมลูกเราไม่ได้ warm ไมค์ก่อนใช่ไหมครับพอเราไม่ได้ warm ไมค์ก่อนปุ๊บนักร้องหลักปุ๊บนักร้องเสียงประสานเสียงโดดฟึบขึ้นมาเลยเนี่ยเราตกใจตัวเองไหมลูกตอนนั้น ฮะ ตกใจแล้วตัวเองไม่ร้องต่อตัวเองไม่ดึงออกอย่างนี้นะฮะแต่ก็แบบหมายถึงเป็นความตื่นเต้นหมายถึงไม่ใช่ที่ทำมาไม่ดีนะฮะดีแต่ว่าถ้าจะดีกว่านี้ไหมถ้าสมมุติว่า เอาไปดูนะครับแล้วก็มีในส่วนของ กำหัวไม้ กำหัวไม้พี่ฟาร์มพยายามบอกเลยกำขวดน้ำใหญ่เลยเมื่อกี้ พี่ฟาร์มพยายามจะ ช่วยเหลือน้องนะฮะ แล้วทีนี้ก็จะมีเรื่องการใช้นะครับการใช้ของ position ของการยืนหลายๆอย่างของเราด้วยความที่เราอยู่กาฬสินธุ์เนาะมีการจัดประกวดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็วงที่กาฬสินธุ์ค่อนข้างแข็งเยอะมากเลยนะครับส่วนตัวก็เป็นกำลังใจให้นะครับในส่วนนี้มันเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆกับอย่างอีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของนักร้องหลักของนักร้องหญิงเพลงแรกเนาะเหมือนกับเรากำลังเขินอยู่เราอ้าปากไม่เต็มที่ลูก เวลาเราร้องเพลงเราดูนักร้องครับแต่ละคนหน้าไม่ค่อยอยู่ปกติมันจะ แต่ว่าเสียงเพื่อให้เสียงได้มากที่สุดเพราะฉะนั้น articulation ของการอ้าปากในการร้องเนี่ยเพื่อให้ protect เสียงออกไปข้างหน้าให้ได้มากที่สุดเนี่ยเราจะต้อง พยายามอย่าไปห่วงว่าหน้าเราจะอยู่สภาพไหนนะครับอ้าไปเลยลูกอ้าปากไปเลยซัดไปเลยนะครับส่วนเพลงที่2อาจารย์เชื่อว่าเราอายเสียงตัวเองลูกเสียงหนูเป็นเสียงน่ารักมากเลยเพลงที่2อ่ะนักร้องผู้หญิงอ่ะ เสียงแบบแหลมๆมาใสๆมาคุยกันกับท่านคณะกรรมการท่านบอกโหแต่ว่าตัวเองกักเหมือนตกใจตัวเอง ต้องปล่อยมันออกมาอีก ตัวเองเสียงสวยครับ ทั้งคู่นักร้องเสียงสวยมากเลยนะครับ ชื่นชมแล้ววงนี้น่าจะไปได้ไกลมาก มือกีตาร์น้องปีม.1 ใช่ไหมลูก โอ้โห ยังไปได้อีกไกลนะครับ ยังมีสามารถพัฒนา performance ได้อีก เพราะว่าตอนนี้ ในวงการมัธยมเราเนาะ แต่ละวงทั่วประเทศไทยเนี่ยกำลังพัฒนากันแบบหาตัวจับกันยากมากนะครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งในรายการนี้แล้วในอนาคตนะครับ ขอให้พวกเราเดินทางตามเส้นทางที่เราฝันไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณคณะกรรมการของเราด้วยนะคะแล้วก็ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับ SJK Band นะคะโรงเรียนเซนต์ยอแซฟกาฬสินธุ์ค่ะ เดี๋ยวลงไปพักผ่อนด้านล่างกันก่อนนะ